สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้เราจะพูดถึงชาวธาตุดินครับราศีพฤษภราศีกันและชาวราศีมังกรคุณควรทำอย่างไรนะครับเพื่อให้ความสัมพันธ์สำหรับคู่รักนะครับและคู่ครองของคุณเนี่ยที่มีปัญหานะครับหรือว่ารักที่มีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องปัญหาที่คาราคาซังนะครับเรื่องปัญหาที่ทำให้ต่างคนต่างทุกข์ใจนะครับจะทำอย่างไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันดีขึ้นนะครับเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่แย่ให้เป็นดีเรามาดูคำทำนายและสิ่งที่อยากจะบอกชาวธาตุดินครับพฤษภกันมังกรเป็นผลอย่างไรผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับเดี๋ยวข้อนี้มาดูคำทำนายเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับและความสัมพันธ์ว่าดวงความรักนะครับของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นผลด้านอะไรบ้างสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแล้วก็แก้ไขให้สถานการณ์มันดีขึ้นเป็นพลังงานดีด้านอะไรนะครับลำดับแรกนะครับเปิดมาดูเลยเนี่ยคือเรื่องของความเจ็บปวดนะครับตกเป็นตำแหน่งที่1นะครับความเจ็บปวดตรงนี้เองเนี่ยเด่นที่เรื่องอะไรนะครับแปลว่าแผลในใจของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินสำหรับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์แปลว่าดวงชะตาของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ยเป็นชาวธาตุที่มักจะอ่อนไหวนะครับเข้าใจบุคคลอื่นๆมีคนมักจะมาปรึกษาเรื่องความรักนะครับหรือว่าเอาปัญหาชีวิตเนี่ยมาปรึกษานะครับชาวธาตุดินเยอะมากๆแต่พอเป็นเรื่องของตัวเองนะครับชาวธาตุดินมักจะไม่ค่อยแก้ปัญหาเรื่องของตัวเองได้ดีนะครับมันเลยส่งผลถึงปัญหาทางใจว่าความรักของคุณเนี่ยมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่ในกรณีเรื่องของการมีคู่ครองมีความรักมีคนคุยแปลว่าคุณมีแผลสำหรับความสัมพันธ์มีบทเรียนเล่มใหญ่มากๆสำหรับเรื่องของความรักเกิดขึ้นแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยกังวลว่าบทเรียนอันนั้นเนี่ยอาจจะได้หวนกลับมาใช้อีกครั้งหรือนำกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาหรือเป็นถึงขั้นจบลงเลิกลาแบบนั้นนะครับลำดับรองถัดมานะครับมันคือเรื่องของภาวะทางใจที่ไม่เปิดรับอะไรเลยสำหรับความสัมพันธ์นะครับเกิดขึ้นแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยกังวลว่าหนังสือและบทเรียนเล่มเก่านี้จะส่งผลต่อชีวิตในอนาคตนะครับและสถานการณ์ปัจจุบันนี้สำหรับเรื่องของความรักนะครับของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับหากถามว่าวิธีการใดนะครับที่จะช่วยแก้ไขนะครับความรักนะครับหรือสิ่งที่มีปัญหาของชาวธาตุดินคือพยายามนะครับเอาใจตัวเองออกมาจากบทเรียนนะครับที่มีปัญหาหรือว่าหนังสือเล่มเก่าที่เราเคยมองไว้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักมันจะไม่ดีกับเรื่องของความรักโดนหักหลังโดนหักอกนะครับโดนทำร้ายจิตใจนะครับโดนทำร้ายกับเรื่องของความรู้สึกมามากทำให้ชาวธาตุดินจริงๆแล้วเนี่ยไม่กล้าที่จะเปิดใจกับเรื่องของความรักเลยแต่เมื่อมีความรักหรือเมื่อมีคนในความสัมพันธ์แล้วณเวลานี้เองเนี่ยคุณพยายามจะต้องถอนตัวเองออกมาจากจุดนี้ให้ได้หรือ move on จากความเจ็บปวดเก่าๆนะครับเพื่อเดินหน้าต่อสำหรับความรักในอนาคตนะครับตำแหน่งสุดท้ายก็ยังพูดถึงเรื่องของการปฏิเสธนะครับหรือการไม่รับนะครับแปลว่าความรักของคุณเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะมีปัญหาที่ชาวธาตุดินเองก็ได้ นะครับที่ตัวคุณเองไม่เปิดรับความรัก ไม่เปิดรับในความสัมพันธ์นะครับไม่เปิดรับคนใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะรักใคร ไม่กล้าที่จะทุ่มเทเพื่อใคร เพราะกลัวว่ามันจะไปซ้ำรอยเดิม ไปซ้ำแผลเดิม ไปซ้ำความเจ็บปวดเดิมๆแบบนั้นนะครับถ้าถามว่าปัญหาความรักนะครับสำหรับคนมีคู่ หรือว่าคนมีแฟน หรือว่าคนมีคู่ครองณเวลานี้เองเนี่ย ข้อเดียวเท่านั้นสำหรับชาวธาตุดินเลยคือการเอาหนังสือเล่มนั้นเนี่ยออกจากใจไปก่อนนะครับแล้วก็ move on จากความเจ็บปวดให้ได้นะครับความรักความสัมพันธ์ ความก้าวหน้า รักในอนาคตที่ดีนะครับหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยถึงจะก่อเกิดสำหรับดวงชะตาของคุณนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่มีคู่ครองนะครับหรือมีคู่รักที่กำลังมีปัญหาณเวลานี้นะครับคุณต้องพยายามเอาใจออกมาจากสิ่งที่มีปัญหาก่อน จะมองเห็นทิศทางที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ได้ครับ